วันนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ในคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลคุณก็สามารถเลือกเป็นสีขาวได้ และแน่นอนวันนี้ยิ้มพามาชมในหลากหลายรุ่นเลย มีตั้งแต่ที่เก็บเวชระเบียนโต๊ะคุณหมอตู้เวชภัณฑ์นะคะ ตู้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เก็บเวชระเบียนใน My doctormate ของเราเนี่ยจะมีหลักๆเลยนะคะ ก็คือสามารถเก็บตัวชาร์ตหรือว่าเวชระเบียนเนี่ยขนาด เอ สี่ แล้วก็ เอ ห้า แต่ว่าวันนี้ยิ้มพามาแนะนำจะเป็นตู้ที่เป็นไซส์สำหรับเก็บ เอ ห้า อ่า
ค่ะ
ขยายความนิดนึงเผื่อคุณหมอเนี่ยอาจจะรู้เป็นไซส์ของชาร์ตของตัวเองมากกว่าว่ายาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เอ ห้า ก็คือ เอ สี่ พับครึ่งนั่นเองนะคะไซส์ เอ ห้า อันนี้นะคะใน My doctormate ของเราเนี่ยจะมีตู้ที่เอาไว้เก็บสองประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกนะคะจะเป็นลักษณะลิ้นชักอย่างที่เห็นตัวอย่างเลยนะคะ ก็ทั้งทางซ้ายมือขวามือของยิ้มแล้วก็ตรงรูปที่แทรกขึ้นมา เวลาที่เราเปิดลิ้นชักออกมาเนี่ยเราจะมีการแบ่งช่องจัดระเบียบเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เคยไหมคะเวลาซื้อของมาใช้ในบ้าน มีตู้มีลิ้นชัก แล้วเรามีความรู้สึกว่าจะเก็บของให้ได้เยอะ ให้เป็นระเบียบ เราต้องมีตะกร้ามาอีกเพิ่ม เราต้องมีกล่องมาเพิ่มเพื่อใส่ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ เราจัดระเบียบเอาไว้ให้ภายในลิ้นชักแล้ว คือตู้เก็บเวชระเบียนในลักษณะเปิดลิ้นชักมาเก็บของยิ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่าง่ายเป็นระเบียบสะดวกปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีกุญแจล็อกเก็บมิดชิดเป็นระเบียบข้อมูลสำคัญของคนไข้ไม่สูญหาย ใช้ง่ายเวลาใช้จริงๆเราก็แค่เปิดลิ้นชักออกมานำชาร์จอันนี้หย่อนลงไปแล้วก็เก็บได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะปะปนไหมมันต้องจัดระเบียบอะไรใดๆไหมนะคะ เราทำที่จัดระเบียบเอาไว้อยู่ในลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว และสมมุติถ้าลูกค้าเห็นใบนี้แล้วก็ใบด้านข้างมีความงงว่าแบบเอ๊ะตกลงเราต้องใช้ใบไหนกันแน่ ต้องบอกว่าเรามีหลายไซส์เพื่อตอบโจทย์ในหลายๆขนาดของพื้นที่ บางคนอยากได้ที่เก็บเวชระเบียนที่มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ สองเมตร สามเมตร คือพื้นที่ในการจัดเก็บแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เราเลยมีหลากหลายไซส์ให้ลูกค้าได้ใช้ อย่างตัว โอ พี ที หกศูนย์สี่ ที่ยิ้มพามาดูตัวอย่างวันนี้ ถือว่าเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนของคนที่แบบอยากได้รุ่นที่ประหยัดพื้นที่จังเลยที่เก็บน้อยนะคะ ตัว หกศูนย์สี่ เนี่ยเราใช้พื้นที่นะคะ แนวเนี้ยแนวยาวๆของเขาเนี่ย หรือบางคนเรียกว่าหน้ากว้างเนี่ยแค่ หกสิบ เซนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ขออนุญาตดูโพย <laughs> ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร อ่า อันนี้ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เซน จะมีทั้งหมด สี่ ชั้น สำหรับลิ้นชักในการเก็บนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ชั้น เห็นเล็กๆแบบนี้ประหยัดพื้นที่ มีพื้นที่เล็กจริงๆ แต่เก็บตัว เขาเรียกว่าเก็บตัวชาร์จนะคะ ยิ้มลองทดลองวางแล้วนะคะ เก็บได้ทั้งหมดประมาณ แปดพัน ใบ บวกลบก็ขึ้นอยู่กับว่าชาร์จของเราหนากว่านี้ บางกว่านี้ยังไงนะคะ ยิ้มลองจำลองวางด้วยกระดาษที่หนาประมาณ หนึ่ง ร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แกรม โดยที่กระดาษยังไม่ได้ถูกการใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้บวมพองยับนู่นนั่นนี่ ก็อาจจะเก็บได้เยอะนิดนึงนะคะ ใบนี้เก็บได้ประมาณ แปดพัน ใบ ก็ลองดูว่าสมมุติเราเปิดคลินิกอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในแบบในที่ที่เป็นต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย บางคนหาพื้นที่เล็กๆ อยากจะเริ่มต้นตัวนี้ยิ้มก็แนะนำ หรือแม้กระทั่งคลินิกที่เปิดมาอยู่แล้ว หรือว่าโรงพยาบาลที่เรามีอยู่แล้ว แต่ว่าแผนกของเราหรือว่าในคลินิกของเราเนี่ยมันล้นมากล้นแล้วล้นอีกหาที่เก็บเพิ่มก็ได้มุมเล็กๆเองไม่มีที่จะสั่งตู้ก็แนะนำชุดนี้นะคะ รุ่นนี้เลย แต่ถ้าเป็นคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลที่พอมีพื้นที่นะคะ ก็เป็นใบด้านข้างของยิ้มได้เลย แต่เดี๋ยวยิ้มจะพาไปดูอีกแบบหนึ่งดีกว่า หลายคนบอกว่าอ่าโอเค เก็บเป็นลิ้นชักสะดวกใช่สะดวกมาก แบบเออปลอดภัยมิดชิดไม่ต้องกลัวหายมีกุญแจใดๆ แต่ในบางครั้งนะคะที่ลูกค้าอย่างเช่นถ้าเป็นคลินิก เราจัดเป็นห้องเอาไว้เป็นห้องเวชระเบียน หรือว่าในโรงพยาบาลที่เรามีมีห้องมีมุมที่เราเอาไว้เก็บชาร์จเก็บเวชระเบียนจริงๆ แล้วเรามีความรู้สึกว่าต้องการความคล่องตัวในการหยิบในการอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มก็จะแนะนำเป็นตู้ใบนี้ เป็นที่เก็บเวชระเบียนในลักษณะโล่งๆ คือเก็บเป็นชั้นแบบนี้เลยค่ะอ่าพอถึงเวลานะคะ สมมุตินี่ไซส์ เอ ห้า เนาะเราก็เก็บเข้าไปในแต่ละช่องแบบนี้ได้เลย เก็บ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 อ่าอย่างรุ่นนี้คือ โอ พี ดี ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ก็จะมีช่องประมาณ เจ็ด ชั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเก็บชาร์จได้จุใจเลย ใครที่ยิ่งถ้าเกิดว่าเราแบบมีพื้นที่สั่งไปสักสองใบคู่กันนะคะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้เยอะๆ เก็บได้แบบหลากหลายใบมาก อย่างตัวอย่างที่ขึ้นเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่าอ๋อเราสามารถสั่งสีอื่นได้นะ ไม่ได้มีเฉพาะสีขาว แล้วก็ในการเก็บแต่ละชั้นนะคะ เราจะชั้นที่เห็นนี่จะเป็นชั้นที่เรายึดตายนะคะ ไม่ได้ปรับระดับได้ เพราะเราต้องการความแข็งแรงในการวางชาร์ตต่างๆ วางเต็ม เขาเรียกว่าเต็มชั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องแบบการรับน้ำหนักนะคะ เราคำนวณเอาไว้ให้อย่างดี เราประกอบให้อย่างดี และนี่ก็คือ โอ พี ดี แบบโล่ง โอ พี ดี ห้าศูนย์เจ็ด นั่นเอง แต่จะไม่พูดถึงใบข้างๆ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เอ่อ ยืนตรงไหนคะ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ตรงนี้ อ่า อ่า อ่า
เอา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 ตามพิมพ์สะดวกเลยค่ะ
อ่า โอเคหนึ่งสองสี่
ค่ะ
นะคะ จริงๆ แล้วเมื่อสักครู่เราเห็น โอ พี ดี หกศูนย์สี่ อันนี้คือ หนึ่งสองสี่ สำหรับใครที่มีพื้นที่ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะใช้พื้นที่แนวยาวยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ความสูง หนึ่งร้อยห้า เซนเหมือนเดิมค่ะ ส่วนความลึกนั้นอยู่ที่ สี่สิบ เซน ไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ย มันจะเทอะทะไหมนะคะ แล้วก็ลิ้นชัก เปิดออกมาข้างในก็มีการจัดระเบียบให้เราเก็บชาร์จลงไปได้สะดวกเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้แล้วก็ตัวอย่างที่ยิ้มเอามาตั้งเนี่ย คืออย่างที่บอกวันนี้ธีมของเราคือเรามาโชว์ตัวเฟอร์นิเจอร์สีขาว แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่ได้ต้องมินิมอลลายไม้ก็ยังเลือกได้ มีทั้งสีอ่อนสีเข้มนะคะ หรือสีเข้มๆเหมือนผนังอันเนี้ยก็ยังมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัวเฟอร์นิเจอร์จาก My doctormate อ่ะเป็นอะไรที่คุณสามารถเลือกได้ตามความต้องการ แต่แน่นอนวันนี้เราไม่หลุดธีมนะคะ เราตั้งใจมาแนะนำเฟอร์นิเจอร์สีขาวก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยนอกจากจะรู้ว่าเราสามารถทำเฟอร์นิเจอร์สีขาวได้แล้วเนี่ยเรามีเฟอร์นิเจอร์อะไรและแต่ละอันเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรใช้งานง่ายสะดวกขนาดไหน อันนี้ขอจบพวกหมวดหมู่ตู้เก็บเวชระเบียนต่างๆ มีตั้งแต่ใบเล็กประหยัดพื้นที่ใบใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็แบบโล่งนะคะ ทีนี้เวลาที่เรามีที่เก็บแล้วมีตู้ประเภทนี้แล้วหลายคนถามว่าใน My doctormate เนี่ยมีตู้อะไรอีกนะคะ จริงๆเรายังมีตู้อีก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 ยืนตรงนี้ใช่ไหม
อ่าค่ะค่ะยืนตรงนั้นได้เลยค่ะ
<laughs> อ่าโอเค ตอนนี้นะคะอยู่กับตู้เวชภัณฑ์นั่นเอง ต้องบอกตรงๆว่าตู้เวชภัณฑ์เราก็มีให้เลือกแบบเป็น สิบยี่สิบ รุ่นเลยนะคะ แต่ว่าตู้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีต้องพูดตรงๆ ขายดีไม่ว่านะคะ ทุกครั้งที่ลูกค้าสั่ง สั่งสีขาว งงมาก อยากจะหาสีอื่นมาแบบถ่ายทำแคตตาล็อกสวยๆ ลูกค้าทักมาใหม่สั่งใหม่สั่งเพิ่มสั่งอ่ะสั่งสีขาว แล้วตัวนี้นะคะ ซี บี หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยเวลาที่ลูกค้าซื้อเนี่ยหลายๆ ครั้งที่เขาก็จะซื้อเป็นคู่ น้อยครั้งมากที่ลูกค้าจะซื้อใบเดียวนะคะ ลูกค้ามักจะซื้อเป็นคู่เป็นเซต อย่างที่เห็นนะคะ มันจะวางคู่กันแล้วลูกค้าก็จะเก็บยามั่งเวชภัณฑ์มั่งบางทีก็นำไปเป็นเหมือนเป็นตู้ที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่ด้านหน้า แล้วข้างหลังเขาก็อาจจะบางทีโชว์ product ต่างๆ มียาบ้างเวชภัณฑ์บ้าง หรือบางที่ก็นำไปไว้อยู่ในห้องตรวจห้องหัตถการเก็บอุปกรณ์หัตถการต่างๆ เวชภัณฑ์ของคุณหมอของคุณพยาบาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นขวัญใจของทั้งคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลเลย ซี บี หนึ่งสองศูนย์ ใบนี้สีขาวทำบ่อยมาก พยายามคิดนะว่าเราเคยทำสีอื่นไหม เคยไหม เราเคยทำสีอื่น
เคยค่ะเคยเคยเคยเป็นพวกสีเทาควันบุหรี่แล้วก็สีฟ้าอ่อน
อ่าแต่สีขาวนำสีขาวบ่อยบ่อยมากอ่ะทีนี้เรามาแนะนำแล้วก็อยากจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับตู้นี้ให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
นำนำค่ะนำนำ
ตัว ซี บี หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยจะเป็นตู้ที่มีลักษณะการใช้งานสองส่วนหลักๆ ก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นบานตู้ที่ปิดทึบนะคะ จะอย่างที่เห็นตัวอย่างนะคะ ในบานตู้เปิดออกมาก็จะมีชั้นนะคะ แบ่งให้เราวางของจะได้วางของเออมีด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ซึ่งชั้นที่เราเห็นนะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากวางของสูงขึ้นมานิดเตี้ยลงไปหน่อย หรือบางที่ด้านล่างอยากจะเก็บเป็นแฟ้มเพราะอาจจะเอาตู้นี้วางอยู่หลังเคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะคะ ก็สามารถเก็บเป็นเชิงเอกสารได้อะอาจจะปรับช่องให้สูงนิดนึง แถวบนวางแฟ้ม แถวล่างอาจจะสต็อกของอื่นๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการทำงานในจุดต้อนรับจุดนั้นก็ได้ ส่วนด้านบนบางทีอาจจะโชว์ product อย่างเช่นในคลินิกของเรารักษาอะไรเป็นพิเศษ หรือว่ามีตัวครีมมีผลิตภัณฑ์ หรือว่ามียาอะไรที่เราต้องการที่จะโชว์หรือว่าได้บอกกล่าวลูกค้าหรืออะไรใด ๆ ตรงนี้ด้วยความที่ครึ่งด้านบนเนี่ยมันเป็นกระจกเราก็สามารถที่จะโชว์ได้วางได้ลูกค้าหรือคนไข้ที่มาติดต่อก็จะมองเห็นของที่อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ อันนี้ยิ้มลองเปิดให้ดูอ่าด้านในเนี่ยจะมีไม้ที่เป็นชั้นแบ่งให้ทั้งหมดสองแผ่น พอใส่เข้าไปปุ๊บก็จะได้เป็นสามช่องอัศจรรย์มากนะคะ พอมีไม้สองแผ่นปุ๊บข้างในมีสาม สามช่องให้วางและไม้ทั้งสองแผ่นอันนี้ก็ปรับระดับสูงต่ำได้ บางคนอาจจะให้ด้านบนเนี่ย เตี้ยลงมาหน่อยเพื่อให้มี space สูงขึ้นบางทีอาจจะวางเหมือนใบอนุญาตต่างๆ certificate ต่างๆ แล้วก็ส่วนด้านล่างวาง product ต่างๆ ตู้เนี้ยก็เลยมักจะตอบโจทย์ลูกค้ามากเพราะมีความรู้สึกว่ามันยืดหยุ่น จะบอกว่าเป็นตู้ยาเลยก็ไม่เชิง ตู้เอกสารเลยก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นกึ่งตู้โชว์ก็เก็บ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี บี หนึ่งสองศูนย์ ก็เลยจะเป็นขวัญใจไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือว่าโรงพยาบาล แต่ถ้าคุณฟังแล้วมีความรู้สึกเออมันใช่แหละ แต่แต่เราไม่อยากได้สีขาวเลย แล้วก็มีสีอื่นให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อ่ะจบไปแล้วสำหรับตู้เวชภัณฑ์นะคะ มีตู้เวชภัณฑ์ใดๆแล้วคนที่จะเขาเรียกว่าใช้งานอะไรตรงนี้โดยตรงหรือว่าเกี่ยวข้องโดยตรงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิ่งนี้เราจะไม่สามารถมีคนเขียนประวัติคนไข้ได้ ไม่สามารถมีคนเขียนคำสั่งแพทย์หรือคำสั่งจากหมอได้ว่าให้ไปหยิบยาอะไรทำหัตถการใดๆนะคะ เราต้องมีคุณหมอค่ะ
อ่ะเชิญพิมพ์นั่งเลยค่ะ
คุณหมอ อ่ามีคุณหมอนะคะ คุณหมอเขาก็ต้องมีโต๊ะทำงานนะอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของแพทย์เป็นโต๊ะตรวจแพทย์อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีรุ่น ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขายดีตรงไหนขายดีตรงนี้แหละขายดีตรงนี้ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะโต๊ะตรวจแพทย์เนี่ยเรามีหลายแบบแบ่งเป็นแบบหลักๆเนี่ยเรามีแบบตรงแล้วก็มีแบบ L แน่นอนว่าห้องตรวจในยุคนี้บางทีเรื่องพื้นที่เป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโต๊ะตรวจตัว L เนี่ยมักจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อห้องตรวจเราใหญ่มากพอ แต่ทีนี้พอห้องตรวจเรามีเขาเรียกว่ามีพื้นที่จำกัดอ่ะโอเคเราก็ดึงเราต้องเลือกแล้วว่าเราต้องใช้แบบตรงแหละเราไม่มีพื้นที่ที่จะ L นั่นนี่โอเคเราใช้แบบตรงและแบบตรงเราก็มีรุ่นย่อยๆให้เลือกทั้งหมดกี่รุ่นนะคะ สามรุ่นนะ
ก็
<laughs> อันนี้อันนี้เช็คทีมงานอะ อ่าแบบตรงเรามีให้เลือกทั้งหมดสามรุ่นแต่
เรามีหลากหลายขนาด อ่ะ
ที หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะเป็นจุดที่ขายดีก็ตรงที่ว่ามองง่ายๆนะคะตรงดีไซน์เขาจะเป็นหน้า
อ่ะ
top มุมโค้งแบบนี้พอเป็นหน้า top มุมโค้งแบบนี้ตอนช่วงโควิดขายดีมากเพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆมันเป็นโต๊ะตรวจแพทย์ที่เว้นระยะ
อืม
ในช่วงโควิดเราจะได้ยินคำว่าเว้นระยะเข้ามาในชีวิตของทุกคนทุกคนจะแบบ ถ้าสำหรับแพทย์อาจจะเป็นคำที่คุ้นเคยแต่อย่างเราเราอย่างยิ้มเนี่ยที่ไม่ใช่อยู่ในวงการแพทย์เนี่ยคำว่าเว้นระยะก็มารู้จักและคุ้นเคยตอนช่วงโควิดซึ่งโต๊ะตัวเนี้ยตอบโจทย์ในเรื่องนั้นมากแล้วคุณหมอก็จะชอบมากเพราะโอเคเรานั่งทำงานตรงนี้คนไข้นั่งให้เราตรวจตรงนี้แต่ก็ยังมีมุมโค้งนะคะเว้นระยะระหว่างเรากับคนไข้อยู่ประมาณนึงแล้วก็ในมุมโค้งเนี่ยเห็นโค้งแบบนี้คนไข้ก็ยังสามารถนะดูคลิปวิดีโอได้คนไข้สามารถที่จะเขาเรียกว่า นำตัวเองเข้ามานั่งให้คุณหมอวินิจฉัยอะสะดวกเห็นไหมคะนั่งในมุมนั้นก็นั่งสะดวกมากไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ๊ะมันโค้งแล้วนั่งไม่ได้นะคะเราเห็นไหมคะมันมีสเปซตรงนี้เนาะนั่งสะดวกสบายนะคะวินิจฉัยกันเรียกว่าทั้งคุณหมอคนไข้นั่งซักถามอาการไม่ต้องกังวลว่านั่งสบายไหมเกะกะไหมนะคะก็เลยเป็นโต๊ะที่คุณหมอชอบมากในขณะที่รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีเพราะหน้า top โค้งแล้วก็เว้นระยะด้วยแล้วเนี่ย ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันเนี้ยเรามีจำหน่ายทั้งหมดสองขนาด ก็ยังจะเป็นขนาดนี้ที่เป็นขายดี ตัวนี้ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน
ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่มากนัก ไม่ได้เกินไป อ่า โอเค มีสองไซส์นะคะ ด้านล่างจะเป็นขนาดยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่มากพอคุณหมอก็จะชอบแบบล่าง เพราะมีความรู้สึกว่าตัวโต๊ะทำงานมีพื้นที่ให้วางอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะมากขึ้น แต่แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ของเราจำกัด แต่เรายังอยากจะนั่งตรวจคนไข้อย่างมีคุณภาพ เรายังอยากมีพื้นที่นั่งทำงานโดยที่ไม่ได้แบบ จะต้องแบบอันนั้นก็วางไม่ได้ อันนี้ก็เกะกะวางอุปกรณ์อะไรใดๆไม่ได้เลย ตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นอะไรที่กำลังดีนะคะ ยิ้มส่งให้ลูกค้าเนี่ย คลินิกเด็กก็ชอบ มีความโค้ง คลินิกเวชกรรมก็ชอบ มีลูกค้าที่เป็นคลินิก เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เหมือนเขาเรียกอะไรอะ ไมล์ เกี่ยวกับ
อืม
จิตเวช
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าที่ว่าเหมือนเหมือนตรงเนี้ย
ก็ก็
เขาก็จะชอบ เพราะว่าเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นจุดนั่งคุยกัน consult กันหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง มักจะถูกเลือกจากคุณหมอนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาแนะนำเหมือนกัน แล้วก็ตัวอย่างที่นั่งเนี่ย โอเค เราทำเป็นสีขาว ถ้าเกิดว่าอยู่ในคลินิกที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ดูโปร ดู clean ดูสว่างนะคะ อันนี้ก็เป็น choice ที่ดีเลย ส่วนตัวอย่างด้านข้าง ถ้าใครรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันแหมความสนุกมันน้อยจังเลยอ่ะ อยากเลือกสีได้
อ่ะ
ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเราสามารถเลือกสีได้นั่นเองนะคะ ในคลินิกในไซส์ที่เราสเกลเล็กลงมาค่ะ เราก็สามารถทำให้มันมีบรรยากาศแบบนั้นได้ผ่านตัวเฟอร์นิเจอร์จาก My doctormate นั่นเอง แต่คุณหมออาจจะไม่ต้องคิดเอง เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ต้องคิดเองนะคะ ยิมก็ไม่ได้คิดนะคะ เดี๋ยวเรามีดีไซเนอร์ช่วยคิดนะคะ เราสามารถที่จะปรึกษากันได้ว่าในสเกลของลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ต้องการใช้คืออะไร เพราะในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางที่บอกว่าต้องการเคาน์เตอร์ต้อนรับ ตู้จัดยา อ่ะมานั่งพักคอย อ่ะเราก็มาดูว่าสามอย่างเนี้ยคุณลูกค้าอยากได้เป็นชิ้นไหนบ้าง รุ่นไหนบ้าง ไซส์ไหนบ้าง เสร็จแล้วเราก็มาระบุสีสั่งสีเลือกสีให้เป็นธีมเดียวกัน แค่นี้ค่ะ มันก็เหมือนเป็นการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในคลินิก เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นตกแต่ง ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกแบบเริ่มต้นไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าเริ่มง่ายๆก็คือโทรมานั่นแหละ โทรมา ไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะช่วยลูกค้าแนะนำนั่นเอง วันนี้จริงๆตั้งใจแนะนำเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าได้เห็นว่า เออ เวลาเราสั่งเฟอร์นิเจอร์แน่นอนว่าเราเลือกสีได้เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างของสีขาวที่ลูกค้าบางท่านต้องการเลือกเป็นสีขาวจริงๆ แต่ก็ไม่ลืมที่จะโฟกัสนะคะสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าต้องการเลือกสีสินค้าให้ตรงตามการตกแต่ง เพราะยังไงเนี่ย สไตล์มินิมอลยังคนอยู่ในสายเลือดคนไทยนะคะ เจาะออกมาบางทียังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนชอบเขาเรียกอะไร modern บางคนชอบพาสเทลซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเรามีตัวเฟอร์นิเจอร์มีตัววัสดุให้คุณได้เลือกสีให้ตรงตามความต้องการของคุณนั่นเอง
modern
วันนี้ My doctormate อาจจะพูดยาวนิดนึง แต่อยากให้ลูกค้ารู้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจสื่อสาร คือข้อมูลที่บางครั้งลูกค้าอาจจะไม่มั่นใจว่า ทำได้ไหมเลือกได้ไหมหรือว่ามันมีอะไรมากกว่าการที่อันเนี้ยโต๊ะตัวนี้ไซส์นี้ราคานี้มันมีรายละเอียดอะไรที่ลูกค้าระบุเพิ่มได้เลือกได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ฟังมาไม่จุใจนะคะจริงๆสิ่งที่ยิ้มอยากแนะนำลูกค้าที่กำลังจะเปิดคลินิกหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะคะถ้าเปิดมาเจอคลิปนี้สิ่งที่อยากแนะนำอยากเชิญชวนให้ add ข้อมูลนะคะ add เข้ามาใน contact นะคะ บ้านเขียวเขาเรียกบ้านเขียวใช่ไหมอ่าบ้านเขียวอ่าอยากให้ add contact เข้ามาอย่างน้อยๆนะคะทักมาสวัสดีกันก่อนว่ากำลังจะสนใจเปิดคลินิกกำลังจะเอ่อจะซื้อหาซื้อเฟอร์นิเจอร์ในโรงพยาบาลแล้วคอยทักถามคอยปรึกษานะคะจะมีแอดมินมีทีมงานนะคะให้คำแนะนำตลอดเวลาแม้ว่าเราจะยังไม่ตัดสินใจซื้อวันนี้การซื้ออะไรพวกนี้ค่ะมันต้องทำการบ้านบางครั้งเราอยากรู้จักวัสดุบางครั้งเราอยากรู้จักขนาดว่าไซส์มันเท่าไหร่เราจะไปบอกคนออกแบบว่าเราอันนี้เราวางได้ไหมนั่นนี่นะคะเรามาทักมาคุยกันนะคะนอกจากตัวยิ้มเราก็ยังมีทีมงานนะคะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ตอบลูกค้านั่นเองนะคะในช่องทางแชทนะคะจะเป็นช่องทางที่ตอบได้เร็วที่สุดนะคะก็ทักทายเข้าไปนะคะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ให้ถูกนะมี at sign ด้วยนะคะ <laughs> จะได้รับคำตอบที่เร็วที่สุดวันนี้ My doctormate อาจจะยาวไปนิดนึงแต่ตั้งใจที่จะแนะนำข้อมูลเพื่อให้ลูกค้าได้ข้อมูลที่ครบถ้วนอย่างที่ตั้งใจจริงๆเฟอร์นิเจอร์สีขาวเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ก็ลาไปแล้วดีกว่าแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะยิ้มจะเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับโรงพยาบาลกับคลินิกชิ้นไหนมาแนะนำกดติดตามพวกเราไว้นะคะจะได้ไม่พลาดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยิ้มด้วยวันนี้พวกเราลาไปแล้ว My doctormate
เพื่อนหมอเปิดคลินิก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย